ลงมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณสองใบแดงครับ ขอบคุณสองแดงครับ ขอบคุณหนึ่งแดงครับ ขอบคุณสองแดงครับ เนี่ยทุกคนคนละแดงสองแดงมันก็เยอะแล้ว เนี่ยคนโดนดีดออกไปอีกแล้วเหลือสองพันสี่ร้อย สองใบขอบคุณครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ พี่นุ่นโทรมาขอยืมมาทำหน่อย โทรศัพท์พี่นุ่นอ่ะเอ้ยโทรศัพท์พี่น้ำอ่ะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีครับพี่เบอร์รี่เลยพี่โอแป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน โอเค เดินทางปลอดภัย
คอมครับ
โอเคเจอกัน
บ๊ายบาย
บายบาย
อ่ะพี่น้ำ พี่โอสวัสดีครับพี่โอ พี่โอกำลังใจกำลังใจ พี่โอ พี่โอ หวานเจี๊ยบ โอ้ย โห ทำไมอ่ะ พี่โอทำไมอ่ะ อ๋อโอเคโอเค โอ้โหขอบคุณครับพี่โอเบอร์รี่เลิฟสุดยอดมากมาก สุดยอดขอบคุณครับเดี๋ยวไปฝากให้ครับ เดี๋ยวเขียนพี่โอเบอร์รี่เลิฟให้ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ my god โอ้ my god ขอบคุณครับขอบคุณพี่โอที่ไม่ลืมน้องๆทั้งสองคนนะครับ พี่โอนี้ยังจำได้เลยวันนั้น ที่ เซฟวัน ใช่ที่ป้อน ป้อนคำละหนึ่งหมื่นอ่ะจำได้เลย พี่โอยังตรงให้เลยอ่ะวันนี้พี่โอตรงมาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวไปฝากให้พี่นุ่นนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่โอนะครับ โอ้ my god โอ้ my god ฝากให้น้องนุ่นสิบใบเทาได้ครับ ขอบคุณครับ ทุกคนพี่โอสุดยอดมากๆแต่ทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจให้ได้อีกนะครับ ช่วยกันร่วมตุงเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณพี่โอครับโอ้สุดยอดเลย นานๆมาที งานยุ่งงานยุ่ง I love I love ครับขอให้ ขอให้การงานราบรื่นใช้ชีวิตยังมีความสุขขอให้ร่ำรวยขอให้ประสบความ สำเร็จประสบแต่ความสุขนะครับมีความสุขมากๆนะครับ โอ้ยโดนจำกัดสองข้อแล้วจะรอดไหมเนี่ยกฤษดา ขอบคุณพี่โอนะครับ โอ้พี่บูเสียดายจังวันนี้ ทำไมอ่ะ มาเรื่อยๆนะตุงใช่ครับทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจให้กับ ผมได้นะครับ แต่ว่าพี่โอสุดยอด I love นานๆแวะมาหาน้องทีสุดยอดเลย ขอให้น้องมีความสุขเช่นกันสมหวังทุกสิ่งเลยโอ้โหขอบคุณพี่โอมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับขอให้พี่สวยรวยปังแบบนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเป็นกำลังตุงให้ด้วยนะครับ อุ้ยพี่คนนี้ใครอ่ะคนติดตามเจ็ดหมื่นเลย อ๋อ about you นะ สวัสดีนะครับขอบคุณห้าใบแดงครับคุณพี่จิราพรครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ วันนี้สนุกแน่นอน วันนี้แสดงในท้องเรื่องทาสเทวี ขอบคุณนะครับ I love ขอบคุณครับ วันนี้สนุกแน่นอนครับทุกคน ขอบคุณสองใบครับ บุญฉันมีแต่คง ไม่ถึง ฟ้าจึง เวทนา สวัสดีทุกคนนะครับ เขินๆไปเลย ขอบคุณสองแดงครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ทุกคนยังตึงกันได้อีกนะครับ สไปเดอร์แมนเหรอ โอเค bye bye ขอบคุณสองใบครับ อย่าลืมตรงกันนะ ขอบคุณครับ หัวเข่าเป็นไงบวมไหม มันไม่บวมครับ แต่มันเป็นแผลครับ เป็นแผลถลอกครับ <coughs> รักบ้านบารมี ขอบคุณครับ ตุ้งใบสองใบ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ใกล้ถึงหรือยัง ยัง ทุกคนครับ คนละใบสองใบนะครับ วันนี้ก็จะได้กำลังใจเยอะๆนะครับ โอและเคแล้วไหม คืนนี้รอลุ้น รอเลยจ้า อยากถึงแล้วเนี่ย หิวแล้ว ขอบคุณสามใบครับ คุณแม่สมศรี เมื่อคืนเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากๆ ใช่ครับ ผมก็ตกใจ ผมน่าจะเหยียบเสื้อเติ้ลหรือเปล่า ขอบคุณ เก้าสิบเก้า ครับ ผมน่าจะเหยียบเสื้อเติ้ลหรือเปล่านะ วัดแตกแน่คืนนี้ <coughs> มันสะดุดอะไรไม่รู้อะ ไม่รู้ครับ ผมลากเติ้ลมาแล้วเติ้ลมันมาทับขาผมเองหรือเปล่า ขอบคุณสามใบครับ มันสะดุดขาผมหรือเปล่านะ โอ้พี่ปิดร้านรอชมเลยขอบคุณครับ มีคนถ่ายทันสะดุดโอ้ยขอบคุณหนึ่ง หนึ่งใบเทาครับขอบคุณครับ เก้าอี้สองพันตัวหมดแล้วโอ้โห พี่เชน เก้าอี้สองพันตัวหมดแล้วอะ จริงหรือเปล่าเนี่ย เขาเรียกว่าวัดระเบิด ไม่วัดแตกธรรมดาแล้ว วัดบ้องเงินระเบิด คนเยอะมาก เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจริงเลย ตื่นเต้นมากๆเลยนะเนี่ย น้องน้ำตื่นเต้นเดี๋ยวน้องน้ำเล่นลิเกด้วยวันนี้โอ้ให้พี่นุ่นหน่อย ทุกคนครับใครอยากเห็นน้องน้ำแล้วน้องเชนเล่นลิเกครับ เดี๋ยวนี้ไปโปให้พี่นุ่นกันหน่อย น้ำแต่งตัวเป็นนางสนม ขอบคุณสามใบแดงครับ ใส่มงกุฎออกไปเลย บ่อเงินบูมบูม เขาว่าให้เชนไปเล่นตลกคูเติ้ล ทุกคนเพื่อนผมมันสายล่อนะมันไม่ได้สายตลกนะทุกคนคิดงี้ได้ไง เชนมันสายล่อนะครับ เออหน้าตาจะแบบตลก อะไรพูดอะไรอ่ะ อุ้ยน้ำเป็นน้องสาวนุ่นเลยหน้าเหมือน เฮ้ย ขอบคุณหนึ่งแดงครับ เชนต้องเป็นดาวร้าย